อดีต ปัจจุบัน อนาคต รู้แล้ววาง เคยได้ยินนักวิทยาศาสตร์บอกว่า มนุษย์แต่ละคนคิดมากกว่า หกหมื่น เรื่องในแต่ละวัน บางคนอาจคิดมากกว่านี้ด้วยซ้ำ เรื่องที่คนส่วนใหญ่คิดคงหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับอดีตและอนาคต คนที่เคยประสบความรุ่งโรจน์และความสำเร็จอย่างสูงในชีวิต เมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไปก็หลงติดอยู่กับสิ่งที่ตนเคยมีเคยได้ คิดวนเวียนซ้ำซากอยู่กับสิ่งนั้น ส่วนคนที่ยังมีความไม่แน่นอนในชีวิต ก็คิดว่าเมื่อไหร่ตัวเองจะลืมตาอ้าปากได้อย่างคนอื่น ไม่ว่าจะคิดเกี่ยวกับเรื่องอดีตหรืออนาคต จิตใจมนุษย์ก็ฟุ้งเตลิดไปกับอารมณ์ต่างๆอย่างกู่ไม่กลับ ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับปัจจุบันได้ มองไม่เห็นความจริงที่กำลังเกิดที่นี่และเดี๋ยวนี้ จิตใจมนุษย์จึงเต็มไปด้วยความเครียดสารพัดอย่าง วิธีแก้ไม่ให้จิตหลงตกไปสู่อดีต เตลิดไปสู่อนาคต คือการพิจารณาคำสอนที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ ใจความสั้นๆมีดังนี้ อย่าหลงอดีต อย่าครุ่นคิดถึงอนาคต อดีตล่วงลับไปแล้วไม่กลับมา อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ที่นี่และเดี๋ยวนี้เท่านั้นคือสิ่งที่ควรรู้ ไม่หลงอดีต ไม่ได้หมายถึงไม่นำความผิดพลาดในอดีตมาวิเคราะห์ ความผิดพลาดในอดีตต้องนำมาเป็นบทเรียน เพื่อไม่ทำผิดซ้ำอีกและแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น แต่ไม่ให้หลงยึดติดในอดีต อดีตจะแสนดีวิเศษหรือทุกข์ระทมขมขื่นสักเพียงใด ก็ผ่านพ้นไปแล้ว นำกลับคืนมาอีกไม่ได้ มัวแต่หลงจมปลักอยู่กับอดีต จิตใจมีแต่เศร้าหมองพร่ามัว ไม่ปลอดโปร่งโล่งเบา ไม่คิดถึงอนาคต ไม่ใช่นิ่งดูดายหรือไม่วางแผนรับมือกับสิ่งที่จะเกิด หรือมัวแต่ครุ่นคิดสิ่งที่จะเกิดในวินาทีข้างหน้า ลืมดูสิ่งที่กำลังจะเกิดที่นี่และเดี๋ยวนี้ จิตใจไม่จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เตลิดเปิดเปิงไปกับความคิดสารพัดสารเพ จิตใจจะหดหู่เศร้าหมอง ไม่สดชื่นขาดกำลัง ไม่หลงอดีตไม่ครุ่นคิดถึงอนาคตทำได้สองแนวทาง หนึ่ง ปัจจุบันเท่านั้นคือความจริง อดีตล่วงลับไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้ ไม่มีใครในโลกย้อนกลับไปแก้อดีตได้ ที่เราหลงอดีตเพียงความโง่ของเรา เมื่อรู้ว่าอดีตเข้าไปทำอะไรมันไม่ได้ เราจะมัวโง่งมอยู่อีกหรือ ทำไมไม่รู้จักปล่อยวางมันบ้าง จิตใจเราจะเบิกบานแจ่มใสขึ้น ส่วนอนาคตนั่นเล่าก็ยังไม่เกิด วินาทีข้างหน้าจะแสนดีวิเศษขนาดใด ก็ยังเป็นเพียงแค่ความฝัน เราจะมัววาดฝันกับมันมากไปทำไม ฝันกับอนาคตมากไปก็เหมือนกับหลงอดีต ไม่ทำให้จิตใจสงบรวมตัวได้เลย มีแต่จมลึกลงสู่หลุมแห่งความโง่งมมากขึ้น อยู่กับปัจจุบันที่นี่และเดี๋ยวนี้ดีกว่า กำหนดรู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่เกิดในปัจจุบัน มีสติกำกับทุกขณะที่คิด พูด ทำ จิตจะตัดอดีตและอนาคตลงได้เอง แล้วหมุนเข้าไปสู่ความว่างด้วยตัวมันเอง สอง อดีต ปัจจุบัน อนาคต รู้แล้ววาง อดีตเคยมี แต่บัดนี้ไม่มีอีก อนาคตกำลังจะเกิด แต่ก็ยังไม่เกิด ทั้งอดีตอนาคตก็คือความฝันนั่นเอง เป็นเพียงมายาภาพทำอะไรกับมันไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นของมันเอง ว่างเปล่าจากตัวตน ไม่มีใครสร้าง ไม่มีใครทำลาย เราจะจริงจังอะไรมากกับความฝัน ทำให้จิตใจวุ่นวายเสียเปล่า เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันได้ก็จะเห็นความจริงปรากฏอยู่ทุกเสี้ยววินาที อดีต อนาคตว่าโดยแท้ก็อยู่ในปัจจุบันนี่เอง สิ่งที่เราได้ มี เป็นเดี๋ยวนี้ เพราะผลที่เราทำไว้ในอดีต สิ่งที่เราจะมี จะได้ จะเป็นในวันหน้า เพราะสิ่งที่เรากำลังทำในปัจจุบัน มีสติรู้เท่าทันปัจจุบันเท่านั้น อดีตอนาคตก็จะไม่สงสัยอีกต่อไป กระนั้นปัจจุบันที่นี่และเดี๋ยวนี้ ก็อย่าได้ยึดติดอย่างเอาเป็นเอาตาย เพราะปัจจุบันกำลังเกิดดับทุกเสี้ยววินาที ไม่ขึ้นต่อใคร ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันเกิดดับอยู่อย่างนั้นของมัน ตามเหตุปัจจัยต่างๆที่เข้ามารุมเร้า ว่าโดยแท้ อดีต ปัจจุบัน อนาคตก็ไม่ต่างกันเลย ล้วนเป็นมายาภาพ จับต้องเป็นจริงไม่ได้ เกิดแล้วดับ ดับแล้วเกิดอยู่อย่างนี้ ไม่มีใครสร้าง ไม่มีใครทำลาย ไม่มีใครบงการให้เป็นไปอย่างที่ตัวเองคิด แปลเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยต่างๆ ว่างเปล่าจากตัวกูของกู จิตที่เข้าใจอดีต ปัจจุบัน อนาคตตามเป็นจริง ก็จะไม่หลงยึดติด ไม่โง่กับมันอีกต่อไป เพียงแค่รู้มันแล้วปล่อยวางเท่านั้นเอง ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งสำนักสงฆ์ภูถ้ำ พระอัศวเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ